สวยมากเลย มาเดินออกกำลังกายจ้า สวยมาก ใบไม้ผลิ ใบไม้ร่วงละ ใบไม้ผลิใบไม้ร่วงหมดละ ใบไม้เปลี่ยนสีละเพื่อนๆไม่มีใบแล้วนะ เป็นฤดูใบไม้ผลิจ้ะ เป็นฤดูใบไม้ผลิ อ้าวดูนกน้อย อาบินไปแล้ว นกน้อยนกน้อย นกน้อย มาเดินออกกำลังกายจ้ะเพื่อนๆ ดูแอปเปิล แอปเปิล มันกำลังจะร่วงหมดแล้วจ้ะ แอปเปิลร่วงหมดแล้ว นกน้อยๆ นกน้อยๆร้องเสียงกิ๊บจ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 ิ๊บแบบเพื่อนๆ ข้างใน เห็นนกไหมเพื่อนๆ เนี่ยมันไม่มีใบไม้มันร่วงหมดละ เห็นไหมเพื่อนๆ ใบไม้ร่วงหมดละ พูดแต่ลูกนี้ละลูก สวยดีนะเพื่อนๆ สวยดี เอาไว้ให้นกให้นกให้ ให้นกมันกินจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เข้านี้แหละดูแอปเปิล แอปเปิลเขาเริ่มโรยละ บ๊ายบาย